สิ่งที่จะ อุ้ยน่ารัก <laughs> มันเป็นลายแบบเด็กน่ารัก แต่ว่าสิ่งที่จะตามหามากๆก็คือของแบบว่าเด็กอ่อนนะชุดเด็กอ่อนนะตอนนี้ยังไม่เห็น แต่ตะกี้ที่น่ารักเขามันเป็นชุดเด็กกันแหละเด็กอยู่ แต่ไม่ใช่เด็กอ่อนนะกำลังหาที่มันเป็นแบบเด็กอ่อน เยอะมากในซอยก็คือ เนี่ยเธอเนี่ย40ต่อชุดก็เนี่ยก็คือชุดเด็กเนี่ยไอ้ยาไอ้ยา มีใครคุณพ่อทำงานเรือไหมคะ <laughs> ไอ้ยน่ารักเนอะ เฮ้ยอันนี้มันคือกี่ขวบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้ได้ อันนี้ได้ ชุดเด็กคือชุดเด็ก แต่ว่าเป็นกระดุมชุดนอน ชุดนอน ส่ง80เป็นมีเป็นไซส์ด้วย ที่มันเป็นแบบว่า ผูกที่เด็กน้อย baby
เด็กตรงกลางนั้นเนี่ย